สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ค่ะต่ายจะพาทุกคนมาทำความรู้จักนะคะ กับบอนสีอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่หลายๆคนอยากจะครอบครองนะคะ ซึ่งสีของเขาเนี่ยมีความหลากหลายสวยงามมากเลย อันนี้คือต้นเดียวกันนะคะ ทุกคนต้นนี้มีชื่อต้นว่ามงกุฎเพชรนะคะ หรือบางคนจะเรียกว่าเพชรมงกุฎนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นนี้ต่ายได้มาจากพี่ที่รู้จักนะคะนะคะเขาให้มา แล้วก็หลายๆคนถ้าเกิดว่าได้ติดตามรับชมคลิปของต่ายในเรื่องของบอนสีนะคะ จะเห็นว่าตอนแรกๆที่ต่ายได้ต้นมงกุฎเพชรมาเนี่ยยังไม่มีใบที่เป็นแบบสีชมพูโดดเด่นแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นใบลักษณะนี้ค่ะ เป็นสีขาวนะคะ พื้นขาวอมเขียวอมเหลือง แล้วก็จะมีแบบเป็นจุดๆสีชมพูแบบนี้นะคะ อย่างใบเนี้ยก็จะเห็นได้ชัดนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีจุดชมพูแบบนี้นะ แล้วตอนนี้ค่ะทุกคนดูเลยนะคะว่าตอนนี้สีของเขาสวยมากๆเลยค่ะ มีหลายสีในต้นเดียวนะคะ ซึ่งมงกุฎเพชรหรือว่าเพชรมงกุฎเนี่ยหลายๆคนอยากจะครอบครองมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีสีที่สวยงามหวานมากเลยนะคะ เดี๋ยวต่ายจะให้ดูตอนที่ใบเล็กๆนะคะ เขาเป็นยังไงนะ เนี่ยค่ะ แตกหน่อแตกยอดดีมากๆเลยค่ะ ทุกคนนี่ใบเล็กของเขานะคะ อ่ะ ใบเล็กของเขาก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะทุกคน เป็นใบพื้นสีเขียวนะคะ แล้วก็จะมีจุดชมพูแบบนี้นะคะ ตัวสะดือนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลอมม่วงอยู่ตรงนี้ค่ะ กระดูกใบมีมีสีเขียวอย่างชัดเจนตั้งแต่เล็กๆเลยนะคะ ส่วนใบนี้ค่ะที่เพิ่งแตกมาใหม่เลยนะคะ ทุกคน เป็นสีชมพูตั้งแต่เริ่มแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ต่ายจะพาทุกคนมาชมเลยว่าตั้งแต่ที่เขาแตกใบมาเนี่ย เขาสามารถเป็นสีชมพูได้เลยนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะมือต่ายอาจจะบังนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นสีชมพูแบบนี้เลย คือเริ่มแตกมาเนี่ยเป็นสีชมพูเลย หรือว่าอาจจะเป็นสีเขียวเหมือนใบทางนี้ได้เหมือนกันนะคะ คือเขาจะสามารถมีได้หลายสีมากๆเลยค่ะ ทุกคน กระดูกใบสีชัดมากนะคะ เนี่ยค่ะ กระดูกใบสีเขียวชัดมากเลย ใบนี้ก็จะมีลักษณะเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ สีพาสเทลนะคะ สวยมากค่ะ ตัวนี้ก็จะมีความเข้มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ ใบนี้ก็จะเข้มขึ้นไปอีกระดับหนึ่งค่ะ ทุกคน คือเรียกได้ว่าในหนึ่งต้นเนี่ยมีได้หลายสีมากๆเลยนะเนี่ยแต่จะ เอ่อขยับกล้องนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพมุมกว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นลักษณะนี้เลยค่ะ ทุกคน ตัวนี้นะคะ พื้นจะสีเขียวมากหน่อย ตัวนี้พื้นความเป็นสีเขียวเนี่ยจะอ่อนลงและจะเป็นเขียวอ่อนๆนะคะ ตัวนี้เป็นชมพูพาสเทล อันนี้ก็เข้มขึ้นมา และทางนี้ก็เข้มขึ้นไปอีกค่ะทุกคน นะ นี่เป็นต้นที่ต่ายรักมากเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยมงกุฎเพชรนะคะ หรือบางคนจะเรียกว่าเพชรมงกุฎนะ ที่ต้นเขามีลักษณะนี้ได้นะคะ แต่ก็สังเกตจากหลายๆอย่างนะคะ ต่ายก็จะใช้วิธีการกัดสีโดยการวางมะนาวนะคะ อย่างที่ทุกคนได้ทราบกันนะอ่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นมะนาวที่ต่ายวางไว้นะคะ ซึ่งต่ายวางได้ประมาณ สี่ถึงห้า วันแล้วนะคะ พอเราวางได้ สี่ถึงห้า วันเนี่ย เราก็หยิบออกได้เลยนะคะ หยิบออกได้เลย แล้วก็เวลาการวางมะนาวเนี่ย วางให้ห่างจากโคนนะคะ แล้วสังเกตที่ดินค่ะทุกคน ดินที่ต่ายใช้นะคะ ในการปลูกนะคะ ต่ายจะใช้เป็นดินผสมกับปุ๋ยหมักใบมะขามนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ นี่จะมองเห็นใบมะขามนะคะ จากการใช้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ก็จะช่วยกัดสีของมงกุฎเพชรหรือว่าเพชรมงกุฎให้มีความสวยงามขึ้นได้นะคะ ส่วนในเรื่องของการรดน้ำเนี่ย ต่ายก็จะรดเพียงวันละหนึ่งครั้ง หรือบางวันก็อาจจะเป็นวันเว้นวันนะ ต่ายจะดูที่ดินเป็นหลักนะคะ ถ้าดินมีความชื้นอยู่แล้วเนี่ย ก็จะไม่ได้รดบ่อยค่ะ แล้วทีนี้เรื่องการรับแสงนะคะ ต่ายจะไม่ได้วางไว้ในที่ร่มไม่โดนแสงนะ ต่ายวางไว้ในที่ที่โดนแสงแดดนะคะ ได้รับแสงนะคะ แต่อาจจะไม่ใช่แดดจัดจนเกินไป ไม่ใช่แสงที่รุนแรงเกินไปนะคะ ก็จะวางไว้ใต้ร่มไม้นะคะ แล้วก็ดูว่าเวลาตอนบ่ายตอนเช้าเนี่ยได้รับแสงตลอดนะคะ แต่ไม่ถึงกับว่าโดนแดดเต็มๆไม่ใช่เนาะ กลัวว่าใบจะเป็นขอบไหม้นะคะ หรือว่าใบจะเฉานั่นเองค่ะ แต่ก็จะวางไว้ในที่ที่เหมาะสมนะคะ ก็จะได้ต้นสวยงามแบบนี้เลยค่ะทุกคน นี่นะคะก็คือมงกุฎเพชรเพชรมงกุฎของเรานั่นเองค่ะ ใครที่มีบอนสีชนิดนี้อยู่นะคะ ต้นของเพื่อนๆเป็นอย่างไรกันบ้างอัปเดตด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ